คำว่า ระวังเวรกรรมนั้นแยกศัพท์แล้วได้ความหมายว่า ระวังก็คือการสำรวม สำรวมอะไรคือสำรวมกาย สำรวมวาจาสำรวมใจที่สำคัญที่สุดคือระวังใจของเรานี่แหละศีลจะเกิดขึ้นศีลจะเสียหายก็เพราะ ใจของเราไม่สำรวมคำว่าสำรวมก็คือการระวัง รู้ตัว อยู่ตลอดเวลาระวังรักษาจิตของตนเองก็เหมือนกับรักษาศีลนั่นแหละ
มาก่อนเคยขนนกพิราบขี้นกพิราบอยู่ในมีเวรกรรมอะไรนะ 5 บาท
ระวังเวรนะเวรก็หมายถึงว่าการผูก เพราะฉะนั้นอย่าคิดผูกความเกลียดชังไว้กับอะไร อย่าคิด เครียดแค้น ไว้กับสิ่งไหนมันก็จะเป็นเวรเพราะการเครียดแค้นหรือการผูกนั่นแหละคือเวรเวรแปลว่าผูก เพราะฉะนั้นอย่าไปผูกความเกลียดชังไว้กับสิ่งใดอย่าไปผูกความเกลียดชังไว้กับใคร อย่าไปเกลียดชังคนนั้นอย่าไปเกลียดชังหมาแมวอย่าไปเกลียดชัง
แล้ว
รำคาญอะไรต่างๆนั้นมันเป็นกิริยาของการที่จะทำให้เกิดเวรคือการผูกไว้ กรรมก็หมายถึงว่าการกระทำ อันจะเกิดขึ้นทางกายทางวาจาทางใจนะอย่าผูก เวรไว้แล้วมันจะเป็นกรรมโดยลำดับนั่นเอง